เรื่องกิ๊กรักนายกำนันกับยัยดาราตัวแสบ ตอนที่ 21 ไม่อยู่ที่นี่แล้ว มะปรางเป็นอะไร สาวร่างเล็กอวบอิ่มผิวขาว ในตาฉ่ำน้ำไหลริน เมื่อเงยหน้าขึ้นจากโต๊ะม้าหินอ่อน ในมหาวิทยาลัยท้องถิ่นชื่อดังของจังหวัด ฝ้าย มะปรางโผล่เข้าหาเพื่อนสนิทในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกัน ผู้ซึ่งรู้ทุกเรื่องของเธอ สบหน้าลงตรงไหล่เพื่อนสาว พี่พล เขาบอกเลิกมะปรางเมื่อคืนนี้ อ้าว แต่เขาเคยพูดแล้วนี่ว่าไม่จริงจัง แกคิดไปเองคนเดียว ฉันรู้ แต่ว่า เขาดีกับฉันมาก ฉันรักเขามาก แกต้องตัดใจ ฝ้ายดึงเพื่อนรักออกจากวงแขน จ้องหน้าสบตา แกดูฉัน ฟังฉันนะมะปาง คนเขาลือกันทั้งจังหวัดแล้ว ว่าตอนนี้ดาราดังที่ชื่อไอริน แฟนเก่ากำนันมาค้างที่บ้าน เขามาถ่ายทำหนังไม่ใช่เหรอ มะปรางเงียบเสียงลง หลงเหลือเพียงเสียงสะอื้นในลำคอ ยกมือปาดน้ำตาทิ้ง ใช่ แต่ไอรินกับกองถ่ายค้างที่บ้าน เมื่อคืนนี้ในไลน์กลุ่ม น้องที่เซเว่นมันส่งเข้ามาว่า กำนันแวะซื้อถุงยางไปตั้ง3กล่อง หน้าหวานคมนิ่งเงียบจ้องหน้าเพื่อน ในหัวพลันคิดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ กำนันจอมพลดูฉุนเฉียว และร้อนแรงไม่เหมือนเคย ตอนกระชากเธอไปจูบ แก่นกายตั้งตระหง่าน จนมะปรางหลงคิดไปว่าเป็นเพราะเธอ ละแล้วยังไง เขาอาจไปหาคนอื่น ไม่ เด็กบอกว่ากำนันเลี้ยวไปทางเส้นกลับบ้าน ข้ามแม่น้ำท่าจีนไป ฝ้ายปล่อยมือจากไหล่เพื่อน เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไลน์กลุ่มหมู่บ้าน ซึ่งพอดีว่าเธอเองก็อยู่ในกลุ่มนั้น นี่ อ่านซะ รัวแชทกันตั้งแต่เมื่อคืนไม่หยุด มะปรางก้มอ่านแต่ละข้อความ ส่วนใหญ่เป็นคนในหมู่บ้าน ทั้งหนุ่มสาว ผู้เฒ่าผู้แก่ ต่างพากันวิจารณ์ เท้าความหลังสมัยคนทั้งสองเป็นแฟนกัน กระทั่งกำนันอุ้มลูกกลับบ้าน ไอรินจึงออกจากหมู่บ้านไปเป็นดารา เมื่อก่อน เขาชื่อจันกระเพาะ เคยเป็นแฟนกับกำนันมาก่อน สมัยที่ไอรินยังอยู่มัธยม จนใกล้เรียนจบจะผูกข้อไม้ข้อมือ แต่แล้ววันหนึ่ง กำนันดันอุ้มเด็กน้อยกลับมาบ้าน แล้วบอกว่าเป็นลูกตัวเองไปขายทิ้งไว้ ดาราสาวเลยโกรธจัด ทิ้งกำนันเข้าเมืองหลวงไปเลย ใครจะไปรู้ว่า ไปแล้วกลายเป็นดาราดังมีเงินมีทองร่ำรวย ปลูกบ้านอย่างกับราชวัง จันกระเพาะ มะปรางพึมพำชื่อออกมา เธอไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาก่อน คงเพราะตอนนั้นเธอยังเด็กมาก และอยู่คนละหมู่บ้าน แกตัดใจซะเถอะ กำนันไม่กลับมาหาแกหรอก เผลอๆ คงได้จัดงานแต่งงานเร็วๆนี้ ฝ้าย ฉันรักพี่พลจริงๆ ไม่ได้หวังเงินทอง ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา แกเป็นเอามากเลยนะ ฉันไม่ยุ่งด้วยนะเรื่องนี้ กำนันยิ่งเป็นคนดุคำไหนคำนั้น ฉันคิดมาตลอดคืน ฝ้าย ฉันจะไปทำเสน่ห์ เฮ้ย มะปราง ไม่ได้นะ มันเป็นของไม่ดี ฉันดูไว้แล้ว ในเมืองอาสมพ่อเฒ่า คนต่างประเทศยังเดินทางมาทำ นี่แกฟังที่ฉันเตือนอยู่หรือเปล่า มะปราง ฟัง แต่ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันต้องได้พี่พลกลับมา ฝ้ายนิ่งอึ้งมองหน้าเพื่อน แล้วเหลียวมองด้านข้างว่ามีใครอยู่ใกล้ๆหรือเปล่า แกอย่าเที่ยวพูดดังให้ใครได้ยิน ถ้าแกทำของใส่กำนัน แกไม่มีทางได้อยู่อย่างสงบสุขในจังหวัดนี้ กำนันเป็นคนดี ฉันรู้ แต่ฉันต้องเสี่ยง ฉันไม่ยอมเสียกำนันไปอย่างแน่นอน เพียงแต่แกต้องไปเป็นเพื่อนฉัน ฝ้ายจำใจพยักหน้ารับคำเพื่อน แม้ว่าตัวเธอเองเห็นใจที่เพื่อนถูกกำนันคนดังบอกตัดสัมพันธ์สวาท ทั้งที่กำนันเองไม่จำเป็นต้องพูดด้วยซ้ำ ใครๆก็รู้ว่ามาปางเป็นแค่เด็กที่กำนันส่งเสียเรียน ไม่ได้คิดจริงจังด้วย เพราะตัวกำนันเองก็มีคนอื่นที่ส่งเสียให้เรียนอีกหลายคน ดวงตากลมโตหรี่ปือปรับสายตา ค่อยลืมขึ้น ภายในห้องเปิดแอร์เย็นฉ่ำถูกใจ แสงสลัว เพราะปิดหน้าต่างไม้ไว้ มีเพียงแสงลอดมาตามร่องไม้เล็กน้อยเท่านั้น ไอรินสะดุ้งตัวลุกพรวด นั่งบนเตียงใหญ่ กวาดตามองไม่เห็นแม้แต่เงาของคนร่างโต เอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ บ่ายสอง ตายแล้ว ตั้งแต่ทำงานเป็นนักแสดง ความมีระเบียบวินัย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเธอ ที่ทำให้เธอกลายเป็นดาราดัง ขยับตัวก้าวขาลงจากเตียง พลันเข่าอ่อนยวบ ทรุดลงข้างเตียง จนต้องใช้มือยันขอบเตียงไว้ ไอ้บ้าเอ้ย กำนันเฮงซวย ร่างกายบอบช้ำอ่อนเพลีย ซ้ำยังเจ็บระบมตรงส่วนล่าง ภาพตัดไปตัดมาเรื่องราวเมื่อคืน ในตาดั่งกวาง กวาดมองรอบห้อง กล่องเสื้อผ้ากระจัดกระจาย ซ้ำบนเตียงยังมีรอยน้ำเป็นหย่อม กล่องถุงยางอนามัยกองเกลื่อนไม่ได้ใช้ ไอ้กำนัน หน้าหวานคมเม้มตึง ดวงตาหรี่ลงเอาเรื่อง พยุงร่างขึ้นจากพื้นมานั่งขอบเตียง คลานไปปลายเตียงด้วยแรงที่มี แล้วเอื้อมมือลงด้านล่าง หยิบเสื้อยืดตัวเองขึ้นมาสวม ก่อนเห็นร่องรอยเต็มขา บ้าชิบ ทำยังไงดี
เนื้อจันนุ่มจังเลย ทั้งหอม
เสียงทุ้มดังเข้ามาในโสตประสาท ภาพตัดไป ขณะที่ใบหน้าคมเข้ม ซุกเข้าหว่างขาระดมขบกัดจนทั่ว พลิกตัวเธอ นอนคว่ำซุกหน้าลงแก้มก้น ทั้งเลียทั้งเม้ม คิดได้ดังนั้น จึงพยายามลุกขึ้น เดินไปยังตู้เสื้อผ้าทำจากไม้สักทาสีสักอ่อน เปิดออกส่องกระจกบานยาวที่มักติดไว้ในตู้เสื้อผ้าอย่างชนบททั่วไป เขย่งเท้าขึ้นเอี้ยวตัวไปด้านหลัง เพื่อส่องดู แล้วจริงดังคาด รอยขบเม้มเป็นจ้ำอยู่ทั่ว กระจัดกระจายตรงแก้มก้นและต้นขาด้านใน ดึงเสื้อขึ้น มีรอยเป็นจ้ำขึ้นมาเรื่อยๆเป็นทางถึงเอว แล้วเลี้ยวหายไปตรงใต้ราวนม ดวงตากวางหรี่ลง ขยับไปใกล้อีกนิด เลิกเสื้อขึ้นพ้นราวนม จนมองเห็นจูบหัวสีชมพู มือเล็กกระแทกปิดประตูตู้เสื้อผ้าทันทีเมื่อเห็นรอยชัดเจน ไอ้กำนันหื่น ไอ้ผู้ชายบ้ากาม กระแทกเท้าไปทางปลายเตียง ก้มลงเก็บกางเกงขาสั้นขึ้นมา แล้วเข้าห้องน้ำจนทะลุไปอีกห้อง กระชากเสื้อผ้าที่แขวนไว้ในตู้ แล้วลงใส่กระเป๋า เลือกชุดที่สวมวันนี้ แล้วกระแทกปิดกระเป๋ารูดซิป ฉันจะไม่อยู่บ้านหลังนี้แล้ว
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อดีโบหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมาน พริมรินอ่านให้ฟัง